ใบแก้ว น้องทิพย์ปลดพี่เรื่องเป็นไข้หรือ น้องทิพย์ น้องทิพย์
นี่คือรางวัลที่หนูบุญเรือนจะมีหลานคนแรกให้กับแม่
ไม่ไอ้มโนดมันถึงโชคดีกว่ากูทุกเรื่องเลยวะไอ้สน
ไอ้สนมันเอายาบำรุงที่เองใส่ยาปลุกกำหนัดไปให้พี่มนัสกับนางตลับกินงั้นหรือ ยี่ เราข้าจะทำยังไงเนี่ย ลูกของพี่มนัสต้องเกิดจากข้าเพียงคนเดียว ข้าจะไม่ยอมให้อีตลับมันตั้งท้องเด็ดขาด อุ๊ย ขอโทษมันหลุดมือ
นั่นมันนางตลับใช่หรือไม่ขอรับท่านขุน
มึงมายุ่งทำไมตลับเป็นเมียกู มึงนั่นแหละที่ห้ามยุ่ง
ข้าไม่มีวันยอมแพ้มันง่ายๆข้าจะต้องหาวิธีกำจัดมันให้ได้สิ มึงได้เห็นดีกับกูแน่
ชัยโย ชัยโย เมียข้าท้องแล้ว เข้าใจนะตลับ เข้าใจมากนะตลับเข้าใจมากนะ
ถ้าเรามีลูกด้วยกันไม่ได้จริงๆแล้วเราก็มาช่วยเลี้ยงลูกของตลับด้วยกันไง
ฉันต้องขอโทษหล่อนด้วยนะตลับ ที่ปล่อยให้บ่าวของฉันทำให้หล่อนตกใจแต่ครั้งหน้า กูไม่พลาดแน่
มึงเป็นเมียกู แต่มึงยังไม่อ่านเป็นชู้ไอ้เปลี่ยนอีกเหรอ
ที่พูดเพราะว่าฉันหวังดี ไม่อยากให้เธอหลงผิดไปเชื่องูเห่าอย่างอีตลับมัน
แต่บุญเรือนมั่นใจแล้วก็เชื่อใจพี่มาโนดค่ะ ว่าพี่มาโนดจะไม่นำเรื่องร้อนใจมาให้บุญเรือนจนต้องมาเต้นเร่าเร่า เหมือนกับผู้หญิงคนอื่น
ครั้งนี้น้องทิพย์ทำเกินไปจริงๆหรือว่าที่มึงออกหน้าโกรธขนาดนี้ ก็เพราะลูกในท้องของนางตลับมันเป็นลูกของมึง
ต่ำติดดินจะปีนให้สูงเกินกว่าใคร กี่มือคนทำลายต้องใช้